จากหลายๆ comment บอกว่าให้ผมเอาตู้บีเกอร์คิงไปตั้งที่สตู Ananped วันนี้ผมจัดให้แล้วบีเกอร์คิงตู้เบอร์เกอร์อัจฉริยะมาไว้ที่สตู Ananped แล้ว ผมบอกเลยงานนี้ของทุกอย่างในตู้ผมคัดมาเป็นพิเศษ เพื่อ Ananped และทีมงานโดยเฉพาะ มาดูกันว่า Ananped และทีมงานจะถูกใจตู้เบเกอร์คิงนี้หรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ตาม comment ของคนดูครับผม ตู้บีเกอร์คิงตู้สุ่มเบอร์เกอร์ตามสั่งนะทุกคนมาที่สตูของยูทูบเบอร์ท่านอื่นครับวันนี้ครับเรามาที่สตูดิโอของน้องรักน้องเกียนคนหนึ่งนะครับ Ananped Ananped เป็ดเป็ดเป็ดครับผม
อืม อืม อืม
นี่ครับ
อืมมาแล้ว
มาดูว่าที่นี่มาเจอตู้สุ่มเบอร์เกอร์จะเป็นยังไง
เขาไม่เคยเจอตู้เรานะเขาไม่เคยตู้อ่า
ไม่เคยเจอไม่เจอเตรียมตัวทุกคน
ของเป็นไงวันนี้เอ้ยอัปเดตของแกมีมีไหม
ฮะ ของมีเยอะ
อ้าว
ของมีเยอะกว่าเดิม
หนักกว่าของเรานะ
ใช้ได้เลยใช้ได้แต่คนดูบอกว่าพี่อยากแกล้งได้ไหมแบบว่าเอออยากแกล้งเอาแบบทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแกล้งมันก็ไม่สนุกสิ
อืม
เราได้เงินแล้วเราต้องเออมีความแบบปั่นเขาบ้าง
เออ ใช่ ใช่อืม
มงลงเมเจอร์ขอเสนอ ตู้สุ่มเบอร์เกอร์บีเกอร์คิงภาคสอง
มามา
เอ้ยสวัสดีครับ
ดีครับ อันนี้อะไรเนี่ย
ตู้ครับพี่พี่บี้เห็นว่าสตู Ananped แบบไม่ค่อยมีของกินอร่อยก็เลย
อ่า
อ๋อ
พี่
เฮ้ย อ๋อ นี่ไง
ใช่บีเกอร์คิง
บีเกอร์
เกอร์คิง
บีเกอร์คิงอุ้ย
ใช่
สวยอ่ะไม่ธรรมดาเฮ้ย ลองลองลอง
เราต้องทำยังไงอ่ะ
กดจอเลยครับกดจอครับใช่ครับ
เอ่อ อ๋อกดจอเลยใช่ไหมครับ อ๋อ สั่งได้เลย
อ่านี่ผักไหม
เฮ้ย กินผักปะกินผัก
กิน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 เอาผักเอาผักอ่า
ก็อ่ากินชีสปะ
ชีสไหมเอาเอา
เชฟ
โอเค ซอสโอเคเอาอยู่แล้วอ่า
ได้ได้ต่อได้
อ่า
เฮ้ยง่ายว่ะ เออ
ง่ายครับจ่ายตังค์นะครับ
ของดี
อ่าอันอันเท่าไหร่ครับ
โอ้เท่าไหร่อ่ะ ไม่
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบอะไร
ทอนไม่มีทอนครับใส่เงินครับ ตู้ครับไปนี่ไง
เฮ้ย
ดูด
อยู่ดีก็ปุ๊บไปเลย
เอ ไอ อัจฉริยะ
อ่า
ใช่ครับ
อ่าและ
อันนี้นานมากเนี่ย
สามนาทีเท่านั้นฮะ
สามนาทีก็เสร็จแล้วเหรอฮะเอ่อ
ใช่ฮะ
ขอ ขอซอสได้เยอะนะครับผม ขอแบบเอ็กต้าเลย
อ่า
เพราะว่าเบอร์เกอร์ร้อยห้าสิบเนี่ย ราคาเนี่ยค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นแหละของก็ต้องได้เยอะเอ้ยทอนทอนมีทอนด้วย
อ่า
ทอนทอน
เฟี้ยวอ่ะ ถ้าเกิดแบบดีนี่เดี๋ยวให้พี่เป็ดซื้อต่อเลย รออีกต้องนาทีครึ่งครับ มีมีอะไรมาเสิร์ฟก่อนไหมครับเผื่อแบบรอนาน
เอาเอาไว้ตกเลย
ตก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 ครับ
เบอร์เกอร์ตก
เอาคืนมาได้เอาคืนมัน
อ๋อ อ๋อคืนอ๋อคืนได้ด้วย
คืนมันตกบอกว่ามันตก
อันนี้อันนี้ตกอันนี้ตกอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
ไอ้อาร์ตไอ้อาร์ต
มึงเห็นอย่างที่กูเห็นใช่ไหม
เอ ไอ ไม่ใช่มือหุ่นยนต์
มือหุ่นยนต์
เหรอ
ไอเบสเดี๋ยวนี้ เอ ไอ เขามี skin แล้วผิวอะ
อ๋อ อ๋อแบบ skin แบบ skincare เหมือนแบบผิวคนเฮ้ยมาแล้วอ่ะ
เออ อุ้ย
ได้แล้ว
โอ้โอเคครับผม เฮ้ยหน้าตาดีนะอุ้ยร้อนๆเลยครับทุกคน
อุ้ย
อันนี้เมื่อกี้เมื่อกี้เราถามว่าเรามีแบบอะไรมาไหมเขาก็มีนี้มาให้อู้น่ารักนะทุกคน
เบอร์เกอร์เล็ก อ่า
เบอร์เกอร์น้อย ขอซอสเยอะเลยครับ
โอ้เรา
ทุ่มๆไง
เราเราบอกเอ็กต้านะฮะก็ไม่มีที่ว่างเหลือแล้ว
อ่ะ
อืม ไง อร่อยเฮ้ย
อื้อหือ
เฮ้ยอย่าทำหน้าแปลกๆดิเพื่อน
อื้อหือ อื้อหือ เผ็ดเผ็ด
อ๋อ เอ ไอ นี่มันแบบว่ามันสแกนหน้าครับแบบ
ทำไมอ่ะ
อาจจะเป็นที่คนเล่าร้อนเป็นคนเล่าร้อนแบบเผ็ด
ผู้ชายฮอตฮอต
อ่าไม่ใช่ฮอตฮอต
เออเดี๋ยวของกูนี่
อ่ะเผ็ด
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสแกนหน้านะ
น้ำน้ำมีน้ำไหม น้ำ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 มีน้ำ
น้ำ น้ำอ่ะ ขอน้ำให้เพื่อนผมหน่อย
ใส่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 แพ้เลยไหม
ห้าสิบบาทห้าสิบบาท
โอ้มีน้ำ
กิน
ไอ้เบฟ
น้ำมะนาว
น้ำมะนาวมึงก็ดูก่อนดิว่าเขาให้อะไรมา
มีมีมีไม่เปรี้ยวไหมมีไม่เปรี้ยวไหม อ๋อดีขึ้น
มึงไม่ดูแล้ว
เอาเลยไม่เอาละ
เอ้ยอย่าหนีกันสิถึงเวลาของผมแล้วครับทุกคน
อีอาจจะเป็นแบบคนที่เล่าร้อนเกินใช่เป็นคนฮอตเกินอืม
เราร้อนฮอตฮอตเกิน เนี่ยเดี๋ยวผมตามผมสั่งละ
อ่าโอเคอ่า
เอาผัก
อ่า
ชีสก็ได้
ครับ
ซอสนี่ เยอะๆเบิ่มๆ
อืม
จ่ายเงินจ่ายเงินจ่ายเงิน
เฮ้ยตะกี้มันปกป้องปกป้องตู้นะเมื่อกี้ตู้อาจจะชอบเราอ่า
ถ้าเขาชอบเรานี่ เอ ไอ อัจฉริยะนี่เราจะมาของดีๆเลย
ใช่
รอมันนานเอ้าน้อง
เอามาทำอะไรพี่
นี่
อืม
ตู้ เอ ไอ อัจฉริยะมีเสียงกิ้งด้วยเมื่อกี้เห็นปะได้ยินปะ
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
เฮ้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะ
กินตู้เบอร์เกอร์เหรอ
ตู้เบอร์เกอร์บีเกอร์คิง
อืม
นี่ของดี
เดี๋ยว
เอ ไอ อัจฉริยะ
พี่สั่งมาอะไรฮะ
สั่งไปแล้วสั่งไปแล้วนี่
เฮ้ยมามามาอุ้ย
ดูเลย อุ้ย
อุ้ยโอ้ย
ไงผัก
พี่
ผักท่วมเลยไหมสมใจไหม
อันนี้สั่งผักหรือสั่งเบอร์เกอร์ครับ
พี่พี่สั่งผักเหรอครับ
ไอ้ไอ้ฝากฝากถือ
โอเคโอเค
พี่
เบิ่มเบิ่มไง
พี่กินไงดีกว่า เอ เอ
หืม
อืมผักแก้มไหมพี่ผักแก้มผักแก้มอ้าม
ดีขึ้นไหม
อืม
ชอบแน่เลย
ไหนบอกทำดีให้ไงไอ้ ไปเถอะวิน
เออ
เฮ้ย
ว่าเราไปเซเว่นดีกว่าวะ
อืม
อืมหืม
โอ้น่าอร่อยอย่างเลยว้าว
เอาดิมึง เอาดิมึงเอาดิ
อยาก
พี่มันไม่มีถุงนะเดี๋ยวไม่บอกเลยไปก่อนนะ ไปดีกว่า
เฮ้ยมึงต้องลองเฮ้ยอย่าเพิ่งกลับดินี่ต้องลองดิ
เอาไป ไปไปไปลองดีกว่า
พี่เท่กินได้จริงเลย
กินได้จริงพี่กินทุกพี่กินบ่อยพี่กินทุกเช้า
กินบ่อยด้วย
เออพี่กินบ่อย
มึงจะสั่งก่อนหรือกูสั่งก่อน
เออ
กูสั่งก่อนดีกว่ากูอยากรู้ว่าจะเป็นไง
อ่า
กดเลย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 เอาเลือกให้แล้วเลือกผักให้แล้วเอาเลือกเอาชีสเอาไหมเอา
เออกูอยาก
เอาชีสเอาชีสด้วยเย้โคตรเฟี้ยวอ่ะ
เอาชีสเอา ซอสซอสซอส
เฮ้ยทำไมมือกูสั่นวะกูหิวหรือกูอ้าว
เอา เลือกให้แล้วไง
เหมือนเหมือนกับว่า
อ๋อเครื่องอัจฉริยะ
ใช่
แค่มึงคิดอะ
ใช่
กดให้แล้ว
โคตรเฟี้ยว
อยู่ใน อยู่ในหัวก็กดให้แล้วเอาจ่ายตังค์ด้วยครับอืมห้าร้อย
อุ้ยเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่ะร้อยห้าสิบครับที่นี่
อุ้ย
ทอนทอนสี่ร้อยห้าสิบ
เอ้ยรอรอกันรอกันอุ้ยทอดแล้วทอดแล้วทอดแล้วไอ้วิน
ถอนครับถอน
ครบไหมเดี๋ยวดูก่อนเหมือนจะไม่ครบเอ้ย
ครบเปล่า
ขาดไปเท่าไหร่
ขาดไปร้อยหนึ่ง
แสดงว่า เอ ไอ นี่จะทำเมนูพิเศษให้อาจจะคิดเพิ่ม
อ๋อ ไอ้เฟี้ยวอ่ะ ชอบชอบชอบ
มือพิเศษอ่ะ
เออ
ไม่คือสแกนจากหน้าเราแล้วหน้าเราเนี่ยเป็นคนที่แบบว่ารวยเออสแกนเราคิดว่าอุ้ยแค่นี้แบบสบายสบายแล้วก็จัดเอ้ย
พี่ฟุ้งเหมือนกันนะเอาจริงอ่ะ
มันรวย
เอาจริงอ่ะ
เออมันสแกนหน้าเอ
เออผมว่าพี่พี่เท่ฟุ้งเหมือนกันนะ
ไอมันฉลาด ไม่ฝูง
หลอน
<laughs> เอ ไอ มันฉลาด
โอเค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 
ไอ้เรา มึงรู้ได้ไงว่า
นี่ไง
เป็นไง
ยังไง
มือมือสั่นเลยวินเฮ้ยดูดิดูดิ
เฮ้ยอะไรยืดๆไว้วิว
ยังไงชีส
อือหืออือหือพูดไม่ถูกเลย
<laughs> หุย
มึงก็สู้นะ
เออบอกเพื่อนซื้อซื้อต่อ
อ่ะ ซื้ออร่อยกินได้
เออซื้อต่ออร่อยเห็นว่าเห็นว่าเพื่อนบอกอร่อย
กูเราสั่งของใหม่
อร่อยอร่อย
เอาเงินไปเอาเร็วรีบสั่งกูอยากเห็นของมึงเป็นไง
ห้าสิบบาทเหรอ
จิ้มไหมจิ้มไหมจิ้มไหมผักอ่า อ่า
เออใจเย็นกับตู้หน่อยดิ
ซอสเหรอนี่ไง
ใช่ อ่าห้าสิบบาทเองเหรอร้อยห้าสิบนะ
ห้าสิบบาทพอแล้วอ่ะร้อยห้าสิบก็ได้อ่ะ
เฮ้ย ให้ห้าสิบบาทได้ได้อีกแบบหนึ่งนะ
เอ้ยเอาร้อยห้าสิบดีกว่า
เออ
อุ้ยอุ้ยร้อยห้าสิบได้เบิ่มๆเลยมึงกินให้หมดด้วยนะไอ้สัตว์
เออ
เริ่มหิวแล้วเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
เอากล่องมา
ห่วงกล้องซะด้วย
กล่องของพี่อาร์ตด้วยแล้วมึงก็ไม่คืนเขา
เฮ้ยไม่มีอะไรทะลักอะไรเลย
นะแสดงว่ากำลังดี
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หรอ
นึกว่าดิ้นได้
อ๋อ
เฮ้ยดูทรงก็ดีนะ อือหือพี่
เป็นไงอ่ะ อร่อยปะ
กูยังมีลิ้นอยู่ในปากว่ะ
มึงกินเยอะๆหน่อยดิ
เอ้ยกินนี่อีกคำอีกคำ
อืม
อืมเอ้ยอร่อยเหรอ
เอ้ย เอ้ย
คุณรู้รู้ไหมครับว่านี่คืออะไร
รู้ไหม
ไข่เค็ม
อาจจะเป็น
เอ้ยไข่เค็มก็อร่อยดี
อืม
อ่ะลองเปล่า
ไม่เป็นไรมึงไปแล้วเราไปไปเช็ดที่หัวมึงด้วยกินถึงหัวเลย บีเกอร์คิงเหรอคะ
ใช่ครับเป็น
ชื่อเหมือนจะก๊อปเข้ามานะ
ไม่ได้ก๊อป
อ๋อไม่ใช่คิงวะเป็นแบบ adapt adapt อ่า
อ๋ออะแดป
เลือกเลยเลือกเลยซอสผัก
มีแบบ มีตรงมีตู้
อ๋อมันเลือกให้หมดแล้วนี่
เอ้าไม่ไม่
เอออ๋อ
อันนี้ตู้ค้างเหรอ
แม่ครับรู้ใจสาวครับตู้ตู้ชอบสาว
อ๋อโอเคได้เอาจ่ายตังค์เลยเหรอคะยังไม่ได้เลือกเลยเท่าไหร่คะ
จ่ายเลยครับ ร้อยห้าสิบครับแต่แต่ถ้าจ่ายถูกก็ก็ได้ครับแล้วแต่ตู้ครับแล้วแต่ลมตู้
ร้อยห้าสิบ เอาลดเหลือร้อยหนึ่งได้ไหมคะ
ต้องทำเสียงอ่อนๆนะฮะ
ช่วยลดเหลือร้อยหนึ่งได้ไหมคะ
ต้องทำจนกว่าตู้มันจะกดกิ่งอ่ะมันถึงจะชอบเออ
อ๋อ
เอา
อ๋อ
เอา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 อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
โยนตังคืนเลย
อุ้ยแถมด้วยโอเคไม่ได้ยังไม่ได้จ่ายค่ะ
เอามาให้ฟรีเลย
อ๋อ ให้เงินเลยโอเคงั้นแสดงว่าไม่ต้องจ่ายแล้วอุ้ย
ใช่ เอาเอาตังค์อีก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตู้นี้ดีจัง
เฮ้ย
แบมได้เยอะขออีกสักห้าสิบบาทได้ไหมคะอ้าวตู้เงียบไปเลย อุ้ยอุ้ย อุ้ยห้าร้อยคุ้มละ
It's the one and only D-O Double.
กลับโอเคตู้นี้ไม่กินละไม่กินกลับ
กินก่อนกินก่อนกินก่อน
อ่ะเอากินหน่อยเอองั้นเอ้า
เอาเสร็จแล้วทำเร็วด้วยโอ้โหนั่นถูกใจให้เราเห็นเปล่า
อันนี้ของใครคะอันนี้น่าจะของแบมหรือเปล่านะ
ของของเราแหละเราเป็น
ของมึงอะไร โอ้โหอันนี้รู้ใจด้วยเฮ้ยอันนี้มีผักคืนได้ไหมคะพอดีไม่กินผักค่ะ
คืนได้ครับเดี๋ยวทำให้ใหม่
โอเคโอ้ยไหนตู้รู้ใจ
ตู้นี้ไม่ ยังไม่ค่อยดู
เอาเอาแบบว่า อร่อยอร่อยอะค่ะ โอ้โห
อือหือ
พอจะรู้เลยสีเขียวๆคืออะไร ไอ้จ้า
อือหือ
อ้า งั้นเดี๋ยวชิมก่อนแล้วกันค่ะทุกคน เขียวๆนี่ไม่ใช่เรื่องจอจี้นะคะของจริง กินได้เหรอ อือหือ มันอยู่แดนปลาดิบไอ้ยากลืนด้วยได้ไหม
กินเยอะ
อือหือ
เอาแล้ว
ต้องต้องแชร์กันกิน
อ่ะอ่ะแล้วเราต้องเลือกอะไรไหมอ่ะ
บอกทำเลยบอกทำเลยจ่ายจ่ายจ่ายตังตู้แล้วถอดทำให้เลย
ทำเลยได้ไหมคะ
อุ้ยเอาแค่ห้าสิบเป็นไงเอาแค่ห้าสิบ
เอาตัวแค่ห้าสิบนะ
อ๋อขอไปกินน้ำก่อน
เฮ้ยยันนี่ แล้วหนูจะกินได้ไหมเนี่ยอันนี้
กินได้
ล้วงหาเงินกันดีกว่า
ไม่มีเงิน
ไม่มีเงิน
มึงอย่าไปทวงเขาเยอะเดี๋ยวของเขาพัง กินได้แล้ว
มาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
พี่ถีพี่ถัน
อ่าเช็ดเช็ด
มาแล้ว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  อือห
อืืมอุ้ยดูดีนะแบม
อ แป๊บนึง
แบมอันนี้ดูดีนะอันนี้ขอดมหน่อย
ทำไมหน้าเราไม่ดีอ่ะ
เฮ้ยกินดี
โอเค
อ่าเพื่อนชอบเห็นป่ะ
ชิมไหม เป็นไง
ถอยไปไหน เฮ้ยถอยไปไหน
เป็นไงนะ รสชาติมันอาจจะยังแบบ แบบงงๆกลืนก่อนลองแบบหลับตาเคี้ยวกลืน ลองก่อน
เอ๊ะ
คือมันแบบใครมันยันลิ้นปี่อ่ะขึ้นตอนเนี้ยมันแบบมันอะไรวะ
อ๋อ
อย่าให้รู้นะคะว่าตู้นี้ไปตั้งที่ไหน
อ๋อ
จะตามไปกระทืบทืบทืบ
เฮ้ยแต่มันให้ตังค์เรานะ
เออขออีกสักห้าร้อยได้ไหมคะพอดีต้องไปซื้อน้ำอะค่ะหิวน้ำอะ
อ๋อตังค์หมด
ตู้น่าจะตังค์หมด
อุ้ย
โอเค
เอามีห้าสิบ
ห้าสิบบาท
เออ
โอเคค่ะคุ้มละไป
ไง
พี่เป็ดดีว่ะ
บี้ บีเกอร์คิงฮะ
คือตู้ใหญ่ตู้ใหญ่มาก
เฮ้ย กินได้จริงไหมเนี่ย
กินได้จริงครับเลือกผักเลยครับ
ใช่เหรอ
เลือกให้เลยชีสชีส
เฮ้ย
เดี๋ยวมันทำให้ครับเลือกซอสเลือกซอส
เฮ้ยซอสซอส
ซอสก่อน
อ่าเลือกให้แล้วจ่ายตังค์ไงเราห้าสิบ
ยา ร้อยห้าสิบเลยเหรอ
อุ้ยแพงจังอ่ะ
แพงแต่ว่าวัตวัตวัตถุดิบคือของดี
ร้อยห้าสิบเลยเหรอ อ่ะได้
อ่า คุ้มบอกเลย
ได้โห
มีสแกนด้วยแต่ส่วนใหญ่รับเงินสด
เฮ้ย
ตู้รับเงินนะ
อุ้ย
เฮ้ยมีเงินทอนไหมคะห้าร้อยห้าสิบบาทอะค่ะ
อ๋อเสร็จแล้วเสร็จแล้วเป็นไงนี่ไม่ต้องพูดเยอะเสร็จแล้ว
เฮ้ยแต่ดูดีนะหน้าตา
ดูดูน่ากินมาก
เป็น
ร้อยห้าสิบเป็นไง
ดูหน้าเลย
อร่อย
อร่อย
อุ้ยดีเลยอะ
อ่าต้องซื้อแล้ว
ต้องซื้อแล้วล่ะ
ต้องซื้อแล้ว
เราพูดเลยเราสั่งเลยเลยคนที่สองมันพูดพูดพูดเอาเลย
จากการ
สั่งครับสั่งต้องต้องจ่ายตังค์ก่อนปะ
สั่งเลยสั่งบอก แต่ตังค์แล้วมันมาเลย
ต้องจ่ายตังค์ ใช่หรอ
ใช่
ชิมก่อนไหมชิมก่อนไหมให้ชิมให้ชิมให้ชิม
ไหน ใช่หรอ ไหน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 
ให้ชิมให้ชิม ให้ชิม อ
เออื
ม
อืม
เออต้องสั่งเร็วต้องสั่งเร็วเร็วรีบจ่ายเร็วรีบจ่ายเร็วรีบจ่ายเร็ว
อืม
เร็วเร็ว
มันดูดมันดูด
งั้นผมให้ไปอีกอาทิปทิปก็คือมีสองร้อยให้ทิปไป
อ้าว โหยิ่งยิ่งให้ทิปที่ตู้ชอบเลย
อร่อยอร่อย
ตู้มีน้ำไหมคะ
ไม่มีครับมีแต่เบอร์เกอร์ครับ
คอแห้งเชียว
อ๋อ
ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่
แล้วกินเราต้องมีแก้วมา
เอาไม่ได้บอกไงก็ไม่บอกว่าจะเอาแก้ว
เหนียวด้วยเหนียวด้วยนะ เหนียวด้วยนะแม่น้ำ
ขอเงินหน่อยคนนั้นได้แน่นอน
ขอขอเงินทอนหน่อยครับ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว
ยังไงเอาไปหยอดเหรียญ
ไอคนนั้นขอแฟนไม่มีแฟนขอแฟน
ขอแฟนหน่อยครับผมโสดมานานละ
ประมวลผลอยู่
โอเคไม่กินละ
เราน่าจะโสดนะไม่เราประมวลผล
อ๋อ
อ๋อ
ถุงยางเลยครับ
ชอยลางชี้หนังชิงชังลางมีน้องชองลางลางชี้น้องชังชิชัง
อะไรนะ อะไรนะ
ไอ้
เออเขามาจากนะ
ตู้แม่งพูดภาษาญี่ปุ่นเมื่อกี้
อะไรนะเมื่อกี้นี้คนนั้นได้ยินอะไรชักๆเอาไว้ชักเหรอเพื่อน
เป็นภาษาญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่นอ
อ๋อภาษาญี่ปุ่นครับ
อ๋อโอเคโอเค
่าฟังไม่ค่อยออกเท่าไหร่
ภาษาญี่ปุ่น
ไม่ทำไมเลอะขนาดนี้
อุ้ย
อุ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยมันใหญ่เลยอ่ะเพราะว่าคนนั้นให้ไปสองร้อย
ไหนไหนไหน
ใช่เพราะนั้นให้ไปเยอะไง
เลยก็เลยได้อัน
อือหือ
ให้ได้ของดีรอบเนี้ย
อุ้ยน่าอร่อย
เฮ้ยเห็นไหมมีเนื้อก็มี
อุ้ย อร่อยนะ
พริกก็มี
แป๊บนะ
เร็วคนนั้น
แป๊บนะ
<laughs>
โอ้โห
คนนั้นอร่อย
จะได้แซ่บๆไงเป็นหนุ่มฮอต
อร่อย
จะได้มีแฟนไงคนนั้น
เออมีแฟนไง
ที่ขอแฟนเนี่ยเขาให้แฟนมา
เออ
อร่อย
อร่อย
น้ำ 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 เอามาทำไม ผม เพน
complain complain เร็ว complain
ถ่ายรูปเหรอ
ร้านไม่ดีครับ
อุ้ยตู้ไม่ชอบนะแบบเนี้ย
ร้านไม่ดีครับผมเพน
เฮ้ยเดี๋ยวตู้ไม่ได้นะ
เออตู้ตู้
เดี๋ยวตู้
นี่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 
ตู้ตู้
ตู้ไม่ชอบ อย่าว่าตู้ขอโทษตู้
ขอเข้ามานะครับขอโทษนะครับ
ตู้นี่ชอบสาวใช่ตู้ชอบสาว
จริงเหรอ งั้นหนูไม่จ่ายตังค์ได้ไหมคะ
ได้บอกตู้คุยกับตู้
พี่ตู้คะหนูไม่จ่ายตังค์ได้ไหมคะ
ไม่ได้อ้อนกว่านี้อ้อนกว่านี้ตู้ไม่ชอบ
คุณตู้คะ หนูขอไม่จ่ายตังค์ได้ไหมคะครั้งนี้นะ
ตู้ยังไม่ชอบต้องกดติ้งติ้งตู้ถึงจะชอบอ้อนมีวิธีอื่นไหมที่จะอ้อนตู้
ตู้ตู้เนียนเนียนค่ะ
เออเต้นเต้นกับตู้
คุณตู้ค่ะ ไม่จ่ายตังค์ได้ไหมคะ
โอเคตู้โอเค
อ๋อขอบคุณค่ะ
นี่เอาตังค์ไปร้อยหนึ่ง
อุ้ย อุ้ยถามจริง
ใช่ตู้ให้ตังค์ร้อยหนึ่ง
ขอไม่ใส่ซอสทุกอย่างเลยได้ไหมคะเพราะว่าหนูไม่ชอบค่ะ
ได้
โอ้ขอบคุณค่ะอุ้ยน่ารักอะตู้น่ารักมาก
อืม บอกได้ใช่ยิ่งคุยกับมันยิ่งสนิทกันยิ่งอาจจะเมนูถูกใจ
ชื่อน่ารักด้วยนะบีเกอร์คิง
ใช่ ใช่ฮะชมตู้งี้
คนคนทำนี่น่ารักด้วยไหมคะ
งุ้ยตู้ชอบไปอ่าน่ารักถูกใจถูกใจอ่าตู้ถูกใจ
ถูกใจนี่ให้ตังค์อีกได้ไหมคะ อุ้ย
<laughs> เอาตังค์ไว้ หืมเลอะเลย
หรือว่าต้องต้องชมบ่อยๆแต่ว่ารู้สึกว่า
ไม่เป็นไรอ่ะ
ตอนนั้น
อ่า
พี่เป็ด
พี่บีเอาตู้มาลงพี่เฮ้ยเสร็จแล้วครับ
อุ้ย
ของฟ้าได้แล้ว
พี่เป็ดกินไหม
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ
พี่เป็ดกินไหมเบอร์เกอร์เกอร์
ตู้เบอร์เกอร์พี่
เฮ้ยลองบ้างดิ
นี่ไง
เอาเลยของฟ้าเอาเลยอุ้ยของฟ้าน่ากินว่ะเอาเลย
ไม่เป็นไร
เอาเลยฟ้าเอาเลยฟ้าเอาเลย
อืม
สแกนจากหน้าครับพี่มาสั่ง
ใช่เหรอ
อืม
สั่งเนื้อสั่งอะไรไม่ได้มันจัดให้เราเลย
ที่เห็นในยูทูบเหรอนี่นี่ตู้ดังใน ยูทูบ เหรอเฮ้ยเอาจัด
ใช่พี่
พี่กินก่อน
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยเป็นไงวะ
อื ม อืมอร่อย
อร่อยวะ
อร่อยพี่กิน
เออกินเยอะกินเยอะไหมกินเยอะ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 เลยกินเลยกินเลยกินเลยไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นี่เอง
ลองกินดู อืมรสชาติที่พี่ชอบเลยเค็มๆอ่ะ
เอาเลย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 เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตัดสินใจเองว่าพี่กินนะ อันนี้คือตู้ที่ออกข่าวป่ะ
ใช่พี่ตู้ดัง
ใช่ป่ะที่ตู้นี้ที่ไปทำผู้หญิงท้องป่ะ
โอ้ยมันทำไม่ได้พี่
อ๋ออ๋อไม่ใช่เหรอ
มันใส่ถุงพี่
อ๋อบี้เกอร์คิงว่ะ
ครับ
เอาจัด
อ่าเลือกผักพี่เลือกเอาผักไหม
อาผักผักอาผักอาผักอ่ะ
เอาเอาอ่าชีสไหม
อาชีสชีสอาชีสอาชีสอา
ชีส เอาซอสไหม
อ่ายังไม่กดเลย
เอามาเลือกให้เลยพี่
เอามันเลยเองเลยอ่ะ
ใช่พี่มาฉลาดเลยไหม
ไอ้ตัวนี้เลือกเองเหรอเอาจัดจ่ายตังค์เหรอ
ใช่พี่ ใช่พี่ร้อยห้าสิบ
พักทอนพันหนึ่งอ่ะ
อ่ะพันหนึ่งมันก็ทอนแต่แต่ถ้ามันคิดสแกนแล้วถ้าพี่รวยนี่มันเอาไปพันหนึ่งเลยแต่ว่ามันจัดเมนูใหญ่ให้พี่
อุ้ย อุ้ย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 
อ๋อพี่ตังทอน
เอาทอนไม่ครบอ่ะพี่จ่ายไปพันทอนมามันห้าร้อย
แสดงว่าอัน
ชิ้นนี้ห้าร้อยเหรอ
ใช่พี่
ชุดใหญ่พิเศษเหรอ
ใช่พี่พี่เอาเอาออเดอร์พี่
อุ้ย ตู้อะไรเนี่ยมีออเดอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางตังก่อนวางตังก่อนวางตังก่อนดิเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตวางของก่อน
พี่ใช่พี่แล้ว ไม่พี่เอาอะไรมา
อ๋อพี่พอดีพี่ test ระเบิด
อ๋อพี่เทระเบิดเหรออ๋อ
เออเออพี่กำลัง test ระเบิดอยู่เดี๋ยวนี่คือให้มาเหรอ
โอเคพี่ ใช่พี่โอ้แข็งก่อนพี่ เสียงเสียงแน่นอยู่
ไม่ไม่ได้ได้ไข่แล้วห้าร้อยบาทกูได้ไข่เนี่ยนี่ไข่อะไรอ่ะ
ไข่หงไข่หงนี่ ไข่ไข่หง
ไข่อะไรนะ ไข่หง
อ่ามาแล้วพี่
อุ้ย อุ้ยร้อนๆเลย
ใช่พี่ทำร้อน
เอาแล้วไข่อ่ะไข่อ่ะ
อ่าแล้วไข่ไว้หลังก็ได้พี่
เอาไข่ไว้ที่หลังก่อนด้วยอันนี้เหมือนในข่าวเลยนะ
ใช่พี่
ไอไอไออะไรเบอร์เกอร์ชีสชีสไอไออะไรนะ
ชีสล้วนอ่ะ
ชีสล้วนอ่ะ
ใช่พี่อืม
อืม
อืม ดีนะทำไมพี่พี่กินได้
อุ้ย
ผมว่าพี่
หมูสับหมูสับหมูสับ
ใช่พี่เป็นหมูสับ
เบอร์เกอร์หมูสับ
ใช่พี่มาจากอเมริกา <coughs> เดี๋ยวผม
อันนี้อันนี้อันนี้
อ๋อ
ทีมงานพี่กินกันเยอะยังอ่ะ
โอ้พี่ทีมงานพี่กินทุกคนแล้วเออเดี๋ยวพวกผมห่อให้ใช่ผมเหลือพี่
ไอพี่ว่าถือเอาพี่ว่าจะจะถือให้พี่เหรอ ได้พี่ว่าถือไข่
อ๋อ
พี่ว่าถือไข่
อ่าได้พี่
ถุงเอาไว้
อ๋อแสดงว่าพี่เก็บไว้ห่อแหละ
อ่า
<laughs> ใช่ อ่า
โอเคโอเคเดี๋ยวเอาเบิ่มๆเลยทุกคนเดี๋ยวลองชิมก่อนชีสอะไรไม่รู้ทุกคน
อ่า เอาอะไรไหม
ใช้ได้
คืนพี่ เดี๋ยวไปอร่อยพี่เป็ด ไปไหนอะ ไปไหน พี่ พี่ไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
เค็มตาซึมเลย
อีกคำไหมพี่อาจไม่ชัวร์รสชาติไม่ชัวร์ถึงเช้าอยู่ลิ้นพี่อาจจะยังไม่ดี
ฮะ ลิ้นเปี้ยเหรอ
เออ
ไอพี่ว่าพี่อาจจะแปรงฟันไม่สะอาดเนี่ยขอน้ำเปล่าล้างปากหน่อยยาสีฟันพี่รสชาติจริงๆอาจจะเป็นที่ยาสีฟันมันเคยป่ะแปรงฟันแล้วแบบ
อ่าพี่ เป็นพี่
มัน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 เคลือบฟันอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อนี่เขามีน้ำให้พี่ด้วย
อ๋อมีน้ำมีน้ำให้เฮ้ย
ใช่ครับพี่ โหพี่ระดับห้าร้อยบริการพี่ดีอยู่แล้ว
ดี เฮ้ยอะไรอีกอะ
พี่อ๋อ เนี่ยพี่หมูที่พี่ใส่ไป ที่มาใส่ไปอ่ะพี่
เดี๋ยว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 เราลองชิมก่อนเราลองชิมก่อนแกงเล่นแหละแม่พี่บี้เขาไม่เอาอาหารหมามาให้เราหรอกทุกคนพี่บี้อะ
เนี่ย อ่า ใช่พี่
เจ้าอื่นอะแห้ง
อืม
อันนี้แอบเปียก
ฉ่ำไงพี่
อ่ะพี่ชอบเปียกๆไงซอสมันเยอะ
อ่าใช่ เหมือนเดิมเหรอพี่ ก็ล้างปากแล้วไม่ใช่เหรอพี่ก็ล้างปากกันนี่หว่า
ตู้นี้กี่บาทวะ
ประมาณสองแสนนี่อ่าพี่ เอ้าของพี่ไม่เหรอพี่พี่เฟส ไม่คุยกันเลย
เบนเบนไม่ต้องเอากลับนะ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ระเบิดทิ้งเลย
ได้เอ้า เอา พี่พี่เฟส ไอ้เหี้ยตายแล้วมั้ง
พี่เป็นไรพี่ เป็นไรพี่พี่พี่
ไปดูไหน
เฮ้ยปะ
วิ่งข้างหลังเลย อะไรพี่
โอ้ย
เอาพี่มาจากไหนอะ
เดินผ่านมา
เอาพี่มาจากไหนอะ
มาจากสตูเอ้ยเอ้ย
อ๋อที่พี่โทรมา
พี่อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านผมสตูผม
ไอ้ที่พี่อยู่ที่ไหนวะเนี่ย
อยู่สตูผม
ฮะ
พี่เอาตู้มาลงไง
อ๋อ
คือพี่พี่เขาทำตู้เบอร์เกอร์เอามาลงให้
อ๋อเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ๋อเอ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 อ
ผมแบบแบบพี่ยกกลับเลยดีกว่า
ฮะ พี่เก่าเลยเหรอเอาไม่ดีเหรอตู้ตู้ไม่อร่อยเหรอ
ดีดีครับพี่ดีครับพี่
เหรอ เป็นไรนะ
แพ้ยาสีฟันดูดิล้างปากแกเลย
พอดีแปรงฟันไม่ได้
อ๋อแมววันไม่สะอาดอ๋ออาจจะมีคราบหินปูนอะไรเงี้ย
ใช่พี่
พูดไม่ออกแล้วล้าง
อันนี้
โอเค
ติดอยู่ในปากติดอยู่ในคอ
อยาก อยาก อยากให้เอาบี้ก็อีกก็ไปที่ไหนก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปครับผมแต่วันนี้ก็มาเพลิดเพลินนะครับเอาให้ทีมงาน Ananped กินนะครับ
ทำงานกันไม่ได้
อยากให้ลองใครยังไม่เคยโดนตู้อยากให้ลองจะได้รู้
ให้ลอง ลาไปก่อนบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ
ลองลองลอง
โอเคพี่
อยู่ในช่วงทดลอง
น้องทำให้พี่หวั่นไหวโดนอกโดนใจฉิบหายแล้วไงผัวน้องโทรตามไหนบอกไม่มีใครตอนที่ถาม